สวัสดีครับ วันนี้ได้มาทาน นะฮะบุฟเฟ่ต์กับป๊าเป็นไงบ้างฮะ อันนี้คือชาบูชินะครับ
ถ่ายนี่ก็ได้
สวัสดีครับ วันนี้ ได้มาเยี่ยมอาม่านะครับเผอิญอาม่า ล้มนะฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มันหน้านั่นหรือเปล่า
เราไปกินมาก
อาม่า อันนี้ซื้อมาไหนอ่ะ
ไม่รถ
อะไรก็ได้
ซื้อมาไหน
ปิดประตูก่อน
ปิดแสงมันจะมันสว่างจ้า
ไม่เป็นไรเฮียไปที่ห้องไออีก็ได้
ไม่จะถ่ายแต่ชอบปิดกล้อง
อีนี่มาคนเดียว
ไม่เป็นไร
จ้า
แสงมันก้าว แสงจ้าไปหน่อย
ช่วยดู
ย้อนแสง
นี่นอน
อ่ะงั้นปิด
ปิด
อาม่าก็ดูละครใช่ไหมอ๋อมันจับได้ใช่ป่ะว่ามันเป็นกิ๊กอะ
อ๋อแต่ไม่ยอมรับ
เป็นกิ๊กมีกักด้วยนะเนี่ย
ใครไม่ยอมรับ
พูดในหนังก็ไม่ยอมรับ
ถ่ายวิดีโอนะครับ
เขาได้เปิดไฟไหมเขาได้เปิดไฟไหมเอ๊ะโชว์ไปไหนโชว์ โชว์
ไปเปลี่ยนเสื้อแจ้ง ถ่ายเลยถ่าย
ให้ได้
อ่าน้องเจอ่ะ
สวยไหมจ๊ะเจ
สวยงามค่ะ
ถ่ายครอบครัวไปก่อน
อาเมียก็มาไม่อาเมียก็มานั่งถ่ายด้วยอาเมีย
ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ตีดินถ่ายครอบครัวได้พอดี
อาเมียเก็บก่อนถ่ายก่อน
แช่ไม้ยัง
ให้เราถ่ายเป็นวิดีโอเฉยๆก็คุยกัน
วันนี้วันที่
วันนี้ที่28มิถุนา
อันนี้เราซื้อมาเองเลย
2559
หรือว่า
ซื้อมา
2516
นะฮะ
มาเยี่ยมอาม่า
เมื่อกี้เรียกหรือเปล่าจ้า
เรียกจาก
เรียก
ว่าไปไหน
ไม่ไปแต่งตัว
เดี๋ยวมาถ่ายให้เราก่อน
ไปแต่ง
ถ้าเราถ่าย
อยู่
เข็มมันล็อกอยู่
ไม่สวยเลยจะแต่ง
เอาเมียมาเยอะ
ยังไม่สวยเลยจะแต่ง
สวยละ
นี่ไม่พักนี้ไม่มีเวลาแต่ง
ถ่ายเลย
โอเค
เอาให้ถ่ายเป็นวิดีโออีเป็นไงบ้าง
ได้เยซี่รักนะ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  รักตัวนี้
อาม่าก็สวยละ
รักตัวนี้รักตัวนี้
อาม่าเฉียงเสียใจกับพ่อ
อาม่าผมกำลังดัด